สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับนี่แก้วเองเหมือนเดิมเลยครับผม ก่อนอื่นมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับแก้วด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมมีกิจกรรมอะไรเข้าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับผม งุ้ยนอนกระต่ายจอมบงการทุกคนรอบนี้มาแบบกระต่ายสีดำเลยโคตรเท่เลยนะฮะโอ้โหเท่จริงเท่ทั้งชุดเลยอะรอบก่อนๆปกติจะเป็นตัวนี้นะครับอันนี้ว่าเท่แล้วอันนี้เท่กว่านะครับผมอ่ะพี่แก้วนะครับมีเพชรอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบ diamond นะเราต้องสะสมให้ได้หนึ่งร้อยผลส้มเฮ้ยอ่ะพี่แก้วโอ้โหแล้วมีมากสุดคือสองไอแม่ย้อยอ่ะไม่รู้ว่าจะออกอะไรยังไงนะแต่คือแบบมากสุดคือสองแล้วหนึ่งร้อยอันออกเลยเป้าอ่ะ <laughs> ถ้าคนไม่มีมันก็ดีอะทุกคนแต่พี่แก้วมีแล้วไงถ้าคนไม่มีมันคือดีเนี่ยโอเคเอาอันนี้แล้วกันเรื่อยๆเลยฮะทุกคนครับผมพี่แก้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเกินแน่เลยเฮ้ยไม่เกินด้วยเหลืออีกสิบเหรอต้องอันนี้เลยฮันแน่โอเคพี่แก้วได้แล้วนะครับผมอันนี้เนาะโอ้โหที่เหลือมีหมดแล้วด้วยอะ <laughs> อ่ะพี่แก้วนะครับผมได้มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาลบกันเจ็ดเจ็ดสี่หกห้ากิจกรรมนี้หมด หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า diamond เอ้ยก็ถือว่าไม่เยอะนะโอเคนะเออถือว่าสำหรับพี่แก้วพี่แก้วว่ามันไม่แพงนะแต่ไม่รู้ว่าเออตอนแรกคิดว่าจะยากกว่านี้นะก็โอเคนะครับผมใครที่ชอบนะครับผมเซตน้องกระต่ายนะคะหรือว่าชอบแบบสีเก่านะคะก็มาเก็บกันได้เนาะเพราะว่าน้องกลับมาแล้วนะนี่เท่ากับว่าถ้าพี่แก้วไม่มีกระต่ายเดิมเนี่ยใน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า diamond เนี่ยเท่ากับพี่แก้วได้สองชุดเลยนะชุดกระต่ายสีฟ้าแล้วก็ชุดกระต่ายสีดำนะฮะอันนี้ตัวผู้หญิงตัวผู้ชายผู้ชายใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่แก้วลองแต่งตัวให้ดูแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบเมื่อกี้แหละทุกคนโอเคสวยสวยพี่บอกเลยว่าสวยเย่เด้อโคตรกอดดาโคตรกอดดาโคตรเท่เท่จริงนี่เท่จริงก็ใครดูคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามพี่แก้วด้วยนะครับผมและเดี๋ยวมีอะไรดีๆเดี๋ยวเรามาสุ่มกันใหม่เนาะวันนี้พี่แก้วขอตัวก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
Till I collapse. I'll be moving too fast. Got my foot up on the gas, full throttle till I crash. I'm back with a vengeance. You gon'